9 ตัวได้มอเรียนเตสไปแล้วได้โบยันไปแล้วนะครับผมก็เหลือ Eto'o เป้าหมายตัวเดียวที่อยากได้ เพื่อ
Cause I don't give a fuck what you say.
ชาติ 1 2 3 ครั้งเดียวจบรู้
Yeah, I'ma do shit my way.
เรื่องกลับ
So you can go kick rocks, I'ma
บ้านนอน
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ที่ว่างตรงนี้รอเธออยู่ซามูเอล Eto'o เอ๋ย <laughs> เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับแพ็คใหม่วันจันทร์นะครับผม Eto'o ที่คาดหวังได้ตามที่หวังกันหรือเปล่านะครับก็ไล่อ่านคอมเมนต์ทั้งในคลิปใต้คลิปนะครับผมทั้งในคลิปรีวิวนะครับคลิปเปิดแพ็คนะครับผมรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับซามูเอล Eto'o นะครับติดตามได้ช่อง bomzaghi4 review ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับหรือว่ากดค้นหาคำว่า bomzaghi4 review ก็ได้นะครับผมส่วนโบยานเจ้าหนูโบยันเนี่ยเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันพรุ่งนี้รวมถึงเฟอร์นันโดมอริเอนเตสด้วยนะครับวันนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปในการรีวิวใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมาเปิดตามล่าต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับไล่อ่านคอมเมนต์ทั้งในคลิปทั้งในกลุ่มทั้งในโพสต์นะครับก็มีทั้งคนที่สมหวังและคนที่ผิดหวังปะปนกันไปนะครับแต่บอกได้เลยว่าแพ็คนี้มีคนเปิดเยอะจริงๆเพราะมันเป็นตัวที่น่าสนใจด้วยนะครับผมเราอยู่ที่ ID คุณจิรายุนะครับบอกว่าพี่เปิดให้หน่อยทองอยู่ใน iOS นะครับผมเปิดไปแล้วยังไม่ได้เจ็บไปพอสมควรแล้วนะครับผมนี่เปิดไปแล้วเนี่ย50ตัวนะ51ตัวเนี่ยเหลือในแพ็ค99ตัวได้มอเรียนเตสไปแล้วได้โบยันไปแล้วนะครับผมก็เหลือ Eto'o เป้าหมายตัวเดียวที่อยากได้ก็ยังไม่ได้นี่แหละครับเลยไปเติมเพิ่มมาอีก 5,700 ทองนะครับที่ส่งคุณค่าดูสิว่าผมรับไม้ต่อตรงนี้เนี่ยจะได้สมหวังดังปรารถนาหรือไม่นะครับเดี๋ยวขอคำนวณก่อนนะครับตอนนี้เหลือในตู้อันตีซะว่า100ตัวนะครับ 5,700 ทองถ้าหารด้วย900นะครับก็เปิดได้อีก6ครั้งครับ6ครั้งก็เป็น60ตัวหมายความว่าถ้าเกิดดวงซวยสุดๆเนี่ยมันจะไม่พอ <laughs> แต่เราไม่ได้หวังถึงขนาดนั้นเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะซวยถึงขนาดนั้นนะครับก็มีเสียวบ้างนะครับผมแบบนี้นะไปลุยกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมมีไอเดียว่าผมจะเปิดอีกหลาย ID เลยนะครับผมทั้ง ID ตัวเองแล้วก็ ID จากทางบ้านด้วยใครมีทอง iOS ฝากเปิดบอกได้นะครับผมจะเปิดอีกหลาย ID เลยของตัวเองด้วยมันน่าเปิดจริงๆทุกคนบอกเลยนะครับผมอ่ะรีวิวไปแล้วผมลองเล่นแล้วนะครับรีวิวไปแล้วมันมือมากทุกคนบอกเลยมากไปชมคลิปรีวิวได้นะครับมาจัดต่อครับ 5,700 ทองเราเปิดได้แค่6ครั้งแต่เราไม่หวังขนาดนั้นนะครับเราไม่อยากให้ไปถึง6ครั้งเราต้องการแค่ Eto'o หรือตัวเดียวจบนะครับผมได้โปรดพี่โคอย่าใจร้ายนะเห็นคนเปิดเยอะตอนนี้คนก็บ่นเยอะนะครับเรื่องเซิร์ฟเวอร์หน่วงอะไรต่างๆนานานะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าใจร้ายกับพวกเราเลยนะครับขอที่เดียวจบรู้เรื่องนะครับผมแยกย้ายกลับบ้านนอนกันเลยหรือเปล่าคุณเจรายุครับไปเพื่อชาติ1 2 3ครั้งเดียวจบรู้เรื่องกลับบ้านนอน ราคาเทาแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเลเซอร์ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตกใจหมดเลย เฮ้ย เปิดได้6ครั้งนะครับตอนนี้ไปแล้ว1ครั้งแต่เราต้อง <laughs> คือ ใครเปิดก็ไม่อยากแบบไปขนาดนั้นนะครับ ใจสั่นว่ะ <laughs> ตื่นเต้นตลอดเลยว่ะเปิดแพ็คดีๆแบบนี้ตื่นเต้นตลอดเลยนะครับ จริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่าหลายคนขอแค่ Eto'o ตัวเดียวก็ได้จบนะครับ แต่พอมันเป็นตัวที่อยากได้มากที่สุด มันจะทำร้ายจิตใจเรามาเป็นตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับเหลือตัวสุดท้ายไม่ออกแบบนี้เนี่ยจะยังไงเนาะ อ่ะกดเข้าไปดูหน่อยนะครับ กดดูอายุหน่อยนะครับ180เซนติเมตรน้ำหนัก75อายุ28น้ำหนัก75ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากด cancel 7ครั้งนะครับแล้วก็กดค้าง5วินะครับผม1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ค้าง5วินะ1 2 3 4 5ไป มาเลยครับทีนี้แหละรู้เรื่องโอ้ยเกาหัวแกกๆเลยตอนนี้ แต่ข้างในสีเขียวนะไม่แน่เหมือนกัน เฮ้ยเสื้อบาซ่าปะน่ะ ไม่ใช่ โอ้ ใบยันฮะไม่ใช่โบยันฮะใบยันใบอัน <laughs> ใบยันอะไรเลยใบอัน โอ้ ใจร้ายว่ะ มีเสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ยผมมีเสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย 3,900 ทองครับตอนนี้ เหลือ79ตัวในตู้ครับ เชื่อมั่นศรัทธาและมีทองครับสูตรไหนก็ไม่เท่า เท่าสูตรเติมทองถูกไหม กดข้างนอกกดข้างนอกบ้างกดข้างนอกบ้าง ข้างนอกตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ครั้งนี้แหละครับ ผิดครั้งแรกให้อภัยครั้งที่2ยอมทนได้แต่อย่าให้มีครั้งที่3ครับเพราะฉะนั้นครั้งที่3เราต้องแตกได้แล้วครับพี่โคจ๋า Eto'o อะไรวะ ID bug ป่ะเนี่ย ID bug หรือดวงผมซวย3ครั้งแล้ว โอ้ย โอ้โห งานมาแล้ว โอ้ย การ์ดไฮไลท์จะหมดแพ็คแล้วมั้งเนี่ย เหลือ69อ่ะเหลือ70ตัวในตู้อะครับ การ์ดไฮไลท์เหลือ4ตัวครับ เราเหลืออีก 3,000 ทองก็เปิดได้อีก3ครั้งนั่นแหละ โอ้ยอะไรวะ มันยากเย็นมันยากเย็นงี้วะ ขอทำใจนิดนึงนะครับ โอ้ย ตุ้มตุ้มต่อมต่อมครับมา กดเลย เอาที่เผลอรู้เรื่อง โอ้ย และแบบนี้จะมีความเชื่อมั่นได้ยังไงและไฮไลท์ก็มาทุกตาเลยนะ การ์ดไฮไลท์นี่มาทุกรอบเลย แสดงว่ามันก็เฉียวไปเฉียวมา น้องคนนึงบอกว่าพี่เปิดเลย ID ละ100นี่ขนาดเปิด ID ละหลายร้อยหลายพันนะครับผม <laughs> ยังมายากขนาดนี้ใครที่เปิดได้100ทองและได้ Eto'o เนี่ยขอสู้ฮกในดวงของคุณนะครับผมดวงคุณดีมากนะฮะ ดีใจยังคิดอยู่เลยนะครับว่าจะทำ ID ไก่ Eto'o ดีหรือเปล่าแต่ไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมก็เปิดได้แน่ผมก็เปิดได้ ID ไก่อื่นนะครับผม ID ไก่โรนโดมีโรนโดแล้วอ่ะมีลูมินิเก้แล้วไม่ได้ไม่ทองไม่มีด้วยทองหมดไปแล้วกับแพ็คโรนัลดินโญ่นะครับตัวบาซ่าก็มาบ่อยเหลือเกิน เหลือ 2,000 ทองแล้วครับทุกคน นักเตะในตู้เหลือ60ตัว ผมเปิดไปเองนะผมเปิดไปแล้วเนี่ย4ครั้งนะครับ4ครั้ง เฉียดไปเฉียดมาได้แต่การ์ดไฮไลท์ โอ้ย มา เอาทีนี้แหละ เหลือแค่2ครั้งนะเว้ยพี่โค อย่าให้หน้าแตกนะเว้ย ครั้งนี้แหละครับ1 2 3ปลดล็อกความกดดัน ดีดนิ้วได้เลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บไอ้ขาว แบบนี้คืออะไรวะ น้ำเงินม่วงเกลือเปล่า โอ้โห เฮ้ยเปลี่ยนสีหน่อยเฮ้ยเสื้อม่วงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่ะ มันเหมือนเสื้อบาซ่าก็เสื้อบาซ่าอันทูฟาติ โอ้มางานมาแล้วครับ งานงอกแล้วแบบนี้ หันไปดูนึกว่าลืมอัดคลิป <laughs> อัดคลิปในความเกลือ งานงอกแล้วทุกคน ขออภัยคุณจิรายุด้วยนะครับ โอ้ย และไอดีนี้เนี่ย ดูแล้วเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับ มีนักเตะอยู่ในคลังมี GP อยู่ประมาณล้านกว่าเองนะครับแล้วก็มีนักเตะอยู่ในคลัง200กว่านะครับแสดงว่าอาจจะเพิ่งปั้นได้ไม่นานนะครับเนี่ยแล้วทำไมพี่โคใจร้ายกับคนเพิ่งเล่นเนาะคนเพิ่งปั้นใหม่นะครับ ได้มาเรียนเตสไปแล้วได้กีกิสไปแล้วได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ได้มานานมากแล้วด้วยเนี่ย โอ้โห โอกาสสุดท้ายครับทุกคน ปาฏิหาริย์ มันจะเกลือไปขนาดไหน ผลดวงดีก็มีเยอะผลเกลือก็มีเยอะเช่นกัน50ตัวในตู้ครับ 1,200 ทองครับ ไปแล้วครับครั้งสุดท้าย พี่โค อย่าใจร้ายกับเราเลย ได้โปรดนะครับพี่โคอย่าให้ผมได้ขายหน้าไปมากกว่านี้เลยวันนี้ยังเปิดไม่ได้เลยนะคลิปที่แล้วก็เปิดไม่ได้1 2 3มาได้แล้ว มาได้แล้ว โอ้ใจคอไม่ดีมากเลยทุกคนเลยและตัว E สีเทาด้วยนะแต่มีสปอตไลท์อ่ะโอ้
They tell me that I'm never gonna make it.
น้ำตาจะไหล
They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
โอ้โห นึกว่า ไม่มา
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
ทุ่มทุนสร้าง จริงๆครับซามูเอ
I got all this potential that's deep inside of me.
ล Eto'o
But they hate when you're successful cause they try to be.
โอ้โห เล่น ตัวจังเล
They sit there being judgmental because you're trying things.
ย
And they just want you to settle and do the right thing.
ฟาดเขาให้
So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss.
หลังคาสี เทาด้วยนะครับ นิโคลัส เปเป้มาอีกแล้ว
Don't do anything that I
แล้วก็ได้การ์ดไฮไลท์
And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
ทุกนัด เลยนะครับทุกตาเลยนะ ครับโอ้ เก็บทองไว้กินข้าว300 บาทนะ ครับแต่จริงๆหลักๆคุณจิรายุจะเล่นใน
I'll do what I wanna do.
Android เนาะ
And that includes you.
ก็เก็บทองไว้ใน iOS 300 นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิด วันหน้าล็อกอิน iOS เนี่ยมันก็อยู่ในระบบ iOS นะครับทองมันแยกกระเป๋ากันนะครับผมทองอยู่ใน iOS เท่าไหร่แทนทองอยู่ใน Android เท่าไหร่แยกกันนะครับผมถ้าเอา ID ไปล็อกอินข้ามระบบมันก็จะไม่ได้ตามไปนะครับอันนี้บอกไว้เผื่อคนไม่รู้นะครับผม โอเคในที่สุดก็ได้มาจนได้ครับผม ทีสุดท้ายจริงๆนะครับผมได้สักทีฮะหลายคนส่งรูปแบบนี้มาให้ผมนะในแชทนะครับผมบอกว่าพี่มืดตื้อๆอีกแล้วพี่มืดตื้อๆอีกแล้วโอ้โหดูเหมือนว่าพี่โคเล่นเอาเจ็บหนักเหมือนกันนะสำหรับแพ็คนี้เนี่ยเจ็บหนักหลายคนนะครับเอาเฉพาะในแชทในคอมเมนต์เนี่ยส่งรูปมาให้ผมดูนะครับผมภาพแบบเนี้ยมืดๆตื้อๆแบบเนี้ยนะครับกว่า Eto'o จะแตก เจ็บกันเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่คนดวงดีก็มีนะฮะ100ทองแตกมีหรือเปล่านะครับผมใครเปิดไม่เปิดเปิดไปแล้วยังไงอะไรยังไงคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับบางคนอาจจะยังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะฮะเหมือนประมาณว่าดูท่าทีคนอื่นก่อนว่าเกลือมากหรือเกลือน้อยนะครับผมโอเคนะครับในที่สุดก็ได้มาจนได้นะครับอย่าลืมนะครับใครมีทอง iOS นะครับอยากจะให้ผมเกลือเอ้ยอยากจะ <laughs> ให้ผมลุ้นแบบนี้นะครับผมมาลุ้นด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวในคลิปหน้าผมก็จะลุ้นของตัวเองด้วยปนๆกันไปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอให้ทุกคนโชคดีครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ
Lessons and said, damn, I have no questions.
เกือบไปแล้ว
I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't